ทุกคนนะคะ ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมเกมราคาถูกนะคะ บอกเลยนะคะ มีแพ็คต่างๆ มากมายหลากหลายเกมเลยเพื่อนๆอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคน ฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมาอุดหนุนกันด้วยนะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟ8bahtzค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของหอคอยเค้กนะคะ ที่แอบผ่านยากเนาะหลายคนอาจจะยังไม่ผ่านบางคนอาจจะผ่านแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยถือว่าไกด์เซฟก็มาช้านิดนึงเนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะมีการรักษาตัวกันบ้างค่ะเซตนี้นะคะหลังจากที่เราอ่านด้านขวามือเนาะเราก็รู้สึกว่าอาจจะต้องมีตัวที่ลด debuff หรือเปล่า ตรงนี้นะคะจะใช้ชูครีมหรือใช้น้องสแนปดราก้อนก็ได้แต่เซฟรู้สึกว่า ชูครีมมัน heal แรงขึ้นมานะคะ ประมาณหนึ่งเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเซฟก็จะใช้นะคะฟีนองเซียมาช่วยนะคะทำให้ตัวของเข้าลายไม่ตายนะคะ point ตรงนี้ค่ะคือ damage 2ตัวจะต้องอยู่ให้ครบ นะคะ อันนี้เนี่ยแคนดี้วิเศษเซฟทำเผื่อ arena อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบเปอร์เซ็นต์สูงนิดนึง ในส่วนของด่านหอคอยอันนี้นะคะ คือมันจะไม่นับท็อปปิ้งเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไปเน้นที่บิสกิตซะส่วนใหญ่ค่ะ บิสกิตถ้าใครรู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ย เอาออฟรองลดความเสียหายมาช่วยได้นะคะในแต่ละตัว แต่ถ้าเป็นตัวของปู่เพียวเนาะเซฟจะพยายามเอา cool time เนี่ยมาช่วยนะคะ ชั้นนี้คิดว่าหลายคนน่าจะติดเนาะอันนี้นะคะพยายามให้ damage 2ตัวเนี่ยอยู่ให้ไหวนะคะจนจบเกมบอกเลยว่า damage ทันแน่นอนถ้าอยู่ไหว นี่ค่ะพยายาม buff นะคะ แล้วค่อยกด heal ของชูครีมค่ะ ก็ต่อเมื่อรู้สึกว่ามีบางตัวที่เลือดมันไหลลงนะคะ หรือเลือดหมดนั่นเอง และเราก็จะกดปู่เพียวในกรณีที่แบบนี้ค่ะ แต่ละตัวได้รับการบาดเจ็บซึ่งปู่เพียวจะคอยช่วยตรงนี้นะคะ ให้บาดเจ็บน้อยลงเนาะหรือช่วยรักษาได้ประมาณนึงค่ะ แต่ไม่ได้รักษาทั้งหมดนะคะ จากนี้มันจะทำให้ heal ได้มากยิ่งขึ้นเนาะมีเลือดในการยืนมากขึ้นนะคะ แล้วตัวชูครีมจะคอย heal support นะคะ อีกหนึ่งแรงค่ะ พอได้รับ heal ตรงนี้นะคะ ตัวของเราก็พยายามวนอย่างนี้เนาะคือรักษาโดยปู่เพียวนะคะ แล้วก็ค่อย heal ชูครีมกับใช้ฟินองเซียนะคะ เพราะฟินองเซียก็สามารถ heal ให้กับเข้าลายได้สมมุติโดนบาดเจ็บแบบนี้ Cool time ต้องมาแล้วนะคะมันจะ heal ได้ทันนะคะ ส่วนน้อง damage อีก 2 ตัวนะคะตาแตงกับตัวของข้าวลายนะคะ หาออฟลอมของบิสกิตที่เป็นลดความเสียหายมาช่วยได้เลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้บ้างนะคะ ตรงนี้แล้วก็พยายามทำให้ cool time วนมาไวขึ้นแต่ว่าตัวของชูครีมเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะว่าน้องจะใช้คลีอยู่แล้วน้องก็อาจจะวน skill ช้านิดนึงนะคะ จะมีปู่เพียวที่คอยช่วยเหลือตรงนี้ได้ค่ะ เข้าไลน์ก็จะได้รับ buff นะคะจากตัวของฟินองเซียนะคะ แล้วก็นกหวีดตกที่ damage ทั้ง 2 ตัวค่ะ เราพยายามทำให้เข้าลายห้ามตายเด็ดขาดเลยนะคะเซฟก็เลยต้องมี buff จากฟินองเซียค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเข้าลายทำไมไม่ได้รับ buff จากฟินองเซียกลายเป็นตาแตงนะคะ เราลองเช็คดีๆว่าพลังโจมตีตัวไหนมากที่สุดนะคะเราค่อยใส่พวกพลังโจมตีนะคะ ตรงนี้เนี่ยบิวเพิ่มเติมได้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ที่จริงมี 2 ทีมค่ะ อีกทีมนึงเนี่ยเรา confirm ในส่วนของการยืนได้แน่ๆนะคะ แต่ damage อาจจะไม่พอนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นตัวของ Crimson Colon แทนค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้ทีมนั้นก็ได้นะคะ แล้วใส่ damage เป็น 3 ตัวแทนตัวของชูครีมก็ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถลองกันได้เลยนะคะอันนี้คือท็อปปิ้งนะคะกับบิสกิตที่เซฟใช้นะคะ ตรงนี้เอฟเฟกต์ติดตั้งเนาะจะเห็นว่าบางตัวจะไม่มีลดความเสียหายเลยนะคะ แต่บางตัวก็จะมีเช่นตัว damage เนี่ยที่อาจจะต้องมีนะคะ เพราะน้องเนี่ยตายง่ายนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ โอเคนะคะ ในส่วนนี้ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสามารถสวิชตัวได้นะคะ แต่บอกเลยว่า damage เหมือนที่เซฟลองเองเนี่ย damage ค่อนข้างล่อแร่นิดหนึ่งนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะใช้ชูครีมหรือ Snapdragon ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆลอง manage ดูว่าจะใช้เป็นตัวไหนแทน Snapdragon ก็ได้เช่นกันค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ยืนถึกนะ แต่ damage ก็จะลดลงค่ะ เพราะว่าไม่ได้รับ buff จากฟินองเซียแบบครั้งก่อนนะคะตรงนี้นะคะบิสกิตเมื่ออัพเลเวลตันมันให้ในส่วนของพลังโจมตี แล้วพลังชีวิตตรงนี้นะคะ เยอะนะเพื่อนๆเซว่าตรงบิสกิตเนี่ยอัพตันถือว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีไม่เยอะเนอะแต่เอามาแบ่งๆกันใช้ได้นะคะ ตามเขาเรียกไงอาชีพหรือตามแบบสายนั้นๆนะคะเดี๋ยวรู้รูปแบบ gameplay กันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าเวลามันหวุดหวิดมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจเพิ่มเติมดูกันได้นะคะ ว่าจะใช้หรือเปล่านะคะสำหรับทีมนี้ทีมแรกเซว่ามันดีกว่า แต่ว่าอาจจะเสี่ยงที่ตัวคุกกี้เราจะตายนะคะ หรือเพื่อนๆลองเปลี่ยนจาก Snapdragon เป็นตัวชูครีมเหมือนเดิมก็ได้ค่ะเผื่อเพิ่มครีตรงนี้นะคะและช่วยได้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ ก็สามารถปรับลองเล่นกันได้นะคะเซฟก็ทำมาเป็น2ทีม 2 เวอร์ชันให้คนได้ดูกัน แล้วก็ลองปรับใช้กันดูได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ enjoy นะคะกับการลงหอคอยนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาไปด้วยกับบิสกิตและท็อปปิ้งของทีมนี้นะคะ